วันนี้จะนำทอง ทองผสมนะครับ เพื่อจะไป เททองหล่อที่วัดทุ่งสามัคคี ซึ่งเป็นวัดที่องค์พระแม่ครูบาอาจารย์ หลวงปู่สังวาลเขมโก และสรีระสังขารท่านก็อยู่ที่นั่น ก็วันนี้ได้ได้ทราบข่าวว่าจะมีการเททองหล่อ รูปแม่ชี บุญเรือน แล้วก็หลวงหลวงพ่อ มหาทอง ซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ของหลวงปู่สวาน และอีกองค์หนึ่งจำชื่อไม่ได้เดี๋ยว เข้าไปในงาน จะมีการถ่ายคลิป อันนี้ก็คือเป็นสักขีพยาน สำหรับ จะร่วมเอาทองไป ผสมกับองค์พระเพื่อจะ เขาเรียกว่าเททองหล่อนะครับ ผสมมวลสารว่างั้นนะครับ เพื่อจะเป็น เป็นส่วนหนึ่งขององค์พระพุทธรูป ซึ่งจะประดิษฐานไว้ใน บวรพระพุทธศาสนา ก็ขอให้เพื่อนๆหรือใคร เลื่อนมาเจอคลิปนี้ก็ อนุโมทนาสาธุกับบุญกุศลที่ทางเราได้ นำทอง อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ก็เป็นเนื้อทองค่อนข้างจะเยอะอยู่ ไปร่วมกับ ผสมกับองค์พระที่เททองหล่อในวันนี้ ก็ขออนุโมทนาสาธุ ด้วยกันนะครับ
ลูกมา สวัสดีค่ะ อนุโมทนาสาธุลูกหลาน ค่ะไม่ได้มาบวชนะคะก็มีปัจจัยมาทำบุญนะคะสาธุทางนี้ก็มีนะคะโรงทาน
เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ระลึก
ก๋วยเตี๋ยวมีน้ำปานะของหวาน
ตั้งแต่ ตั้งแต่ป
อโมทนากันได้เลยนะคะแผ่นทอง
ี ปีหนึ่งเก้าแปด แปดสี่
ไม่จำกัดว่าแผ่นละเท่าไหร่นะคะ อย่ามัวยืนยิ้มอยู่นะคะเดี๋ยวมากันเยอะนะคะ บูชาได้เลยค่ะแผ่นทองนี่ระวังนะคะสังกะสีจะปลิว เออมันเป็นโรงรถเก่านะคะเราจะได้ไม่ร้อน
โอ้นี่แสดงว่าเก่งบาลีเว้ย เออ เออเออปาลัดวาโอ้โอ้นี่แสดงว่า
ก็ขอเรียนเชิญนะคะท่านที่มาแล้วนะคะ
เอ้ยเป็นเสมียนได้เลยเว้ย
ก็เดินจะมากันไม่ขาดสายนะคะ
<laughs> อ่ารู้สึก
เดี๋ยวเป็นพิธีนะเป็นพิธีนะเป็นพิธีนะ
อนุโมทนา
นู่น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 ขันขันขัน
คุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมเนี่ยนะคะท่านนั่งอยู่